Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care.
ค้างค้างค้างสวัสดีครับพวกผม bluezaza Gamer อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวปืน L Dolphin ไอเป็น L ไอเนี่ยครับโลมา มันมีความเท่อยู่ส่วนหนึ่งของปืน คือตรงโลมาเนี่ย โผล่หมุนตัวออกมาจากปืน แล้วนี่ก็อยู่กับเอเกอร์นะครับผม อยู่กับเอเกอร์ เอามึงตายมึงตายไปตาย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 เออ
อ่า
ไอเกอร์ไอห่า
แหมมันคนละชั้นยาว
ปาระเบิดปาระเบิดฆ่าตัวตาย บอกให้ปาระเบิดฆ่าตัวตาย
ไม่มีระเบิด
วันนี้ผมก็จะมารีวิว L อ้าวเฮ้ยใครปรับไม่เอาระเบิดออก มารีวิว L นะอ่ะเราจะเริ่มจากตรงตีนก่อนเลยนะครับว่าครั้งแรกจะลดไปเท่าไหร่
นัดเดียว
ลดไปเท่าไหร่
เหลือสอง
ฮะ มึงก็ไปตายดิ
ก็มันไม่ได้เล่น เอาไอ้เหี้ยก็มึงเข้าใจว่ามันไม่มีระเบิดมันจะฆ่าตัวตายยังไง
เฉือนคอตัวเองอีกเฉือนคอตัวเองอ่ะเฉือนคอตัวเองตาย
เดี๋ยวยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลยเดี๋ยวยิงแม่งเลย
เฮ้ยหลบ อ่ะนัดแรก ลดไป
โอ้ยเหลือ87เลย
87 87เหลือ
เหลือ42
42เหลือ0
เหลือ0 1ไอ้ฟ้าให้ยิงขาแค่นี้ก็เหลือ0แล้ว ยิงขากี่ครั้งก็3เนาะ
ยิงตีน3ครั้งเหลือ0นะครับยิงตีนก็3ครั้งตาย อยากรู้ใครจะไปยิงวะ อ่ะลองยิงตัวดีกว่า
ก็เฮ้ยมีนะเว้ยมีนะเว้ย
ลองยิงตัวดีกว่า นัดป่าเหลือ
4 3 4 3 4
0 2ครั้ง
เดี๋ยวกูลองยิงป่ะสักนัดหนึ่งอ่ะ
มึงมีอาวุธเก็บปืนฝ่ายตรงข้ามเหรอ ก็ L Dolphin เนี่ยกระสุนหน้ามัน10กระสุนหลังมัน20นะมันก็คล้ายๆ L ปกติแหละ ก็หลบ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  ยิงถ้าเรายิงแล้วสับมันก็เป๋เหมือนปกติครับ
ไปคนละโลกเลยอ่ะ
ไปคนละที่กันเลยอ่ะ มันไปคนละที่นะครับถ้าเราสมมติเรายิงแล้วสับเนี่ยคือเรายิงไปคนละที่ ไปเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกับคนกันเลยดีกว่า มันหยิบ Barrett มาเล่นชัวร์ๆเลย
สายบูหวามครับ
สามดาวอ่ะสามดาวอ่ะสามดาวเนี่ยสีทองเลยเอ้ยสีเทาเลยเนี่ย เอ้ยแล้วมันอยู่ข้างบนเหรอ เกอร์มึงอย่าหลอยเกอร์อย่าหลอยไอ้ห่า
ได้ตัวหนึ่ง
เฮ้ยกดผิด
บนด้วยบนบูม
โดน โดนไม่โดน โด
เอ้า
น
ไอ้เชื่อ
มึงเพิ่งเปิดขวานเหรอวะที่มันแจกอะไรเกอร์
โอ้ยเปิดตั้งนานแล้วขวานถาวรนะ
แล้วทำไมมันยังอยู่วะ
ขวานถาวรของกู
ขวานเจี้ยเลยถาวร
เอ้ามันไม่มีวันบอก
บักเปล่า
ไอ้บ้า
บักชัวร์
มันยังอยู่
ขวานอะไรถาวรวะ
อ้าวถ้ากูมีอ่ะกูเจ๋งอ่ะ
อันนี้นี่มาทดสอบกับไก่นะครับเดี๋ยว ถ้ามันนั่นเกินไปเดี๋ยวจะตัดไปอีกห้องหนึ่ง เฮ้ยมันไปแล้ว บุกไปฐานเราเหรอไอ้เกอร์
มีดหรอมีดหรอ
มีคนเข้ามา
มันเกลียดมีด
มีคนเข้ามาไอ้เกอร์ อ้าว
มันออก
ออกเลย ก็เดี๋ยวผมขอตัดไปด่านใหม่แล้วกันมันออก
นี่จะเทพหนุมานเล่นด้วย
มาต่อกันอีกแล้วนะครับผมเมื่อกี้แม่งออกแม่งไก่
เดี๋ยวกูจะเลิกเล่นปืนนี้ครับ กูก็มี XM 2000
มันเมื่อกี้มันเอาปืนอะไรมานะ
XM 2010กูก็มีถาวรกูซื้อให้เป็นวันถาวร
โอ้โห
บอกแล้วอย่าดูถูกสัตว์อย่างแรง
อะไรอะเทพ
อยู่ไหนอยู่ไหนวะ
หนุมาน
อยู่ไหนวะไอ้บูม
เคข้างบนเคซีเทพหนุมาน สู้มันอยู่
เออดิโอ้โหไอ้บูม บูมหน้าด้านมาก
ลาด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 
หน้าด้านมากเลยอ่ะ
<laughs> ก็เห็นยิงไม่โดนเลยจ้ะ โอ้ยโอ้โหแม่นจัดละ เชื่ออะไรไอ้เกอร์แม่งใส่พวกฉายาแน่นอนเลยแล้วก็ใส่กระสุนที่เพิ่มความแรงไอ้เกอร์
กูก็มีฉายาอย่างเงี้ย
ที่ ฉายาแบบประมาณแบบเพิ่มความแรงของปืนแล้วก็ใส่กระสุนเพิ่มความแรงของปืนทำให้ปืนยิงไม่ตรง
นั่น ใส่ฉายาทำไม มาใส่ด้านหนึ่ง
เฮ้ย มันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว เฮ้ยมันเกิดมาเข้ามาอีกตัว
เฮ้ยอุ้ยบาเลตบาเลต
บาเลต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  บาโอ้ยเกอร์มึงหน้าด้านที่หายเลย
ปั๊มหัวปั๊มหัว
หน้าด้านมากเลยเพื่อน ไหนวะ โอ้โจโอ้ มึงโอ้โอ้ยโอ้ยอย่าเออ XM 2010
อย่ามาเกมมีดอะกูแค่นั้นแหละ
ไอ้เกอร์ระวังหลังระวังหลัง อ้าวลืมติ๊กให้เอาระเบิดมา ตายปะ โอ้โอ้แม่งโอ้โหแรงจังวะปืน XM 2010น่ะใส่กระสุนชัวร์เลย
บอกแล้วมัน
มันน่าจะใส่กระสุนเพิ่มความแรงแล้วก็ไอฉายา
กูก็ โอ้ไม่ตายเดี๋ยวดูกูเล่น XM บ้างครับเนี่ยมึง
อ่ะเปิดมาเล่นเลย
กูจะไล่ ฆ่า XM ให้หมดเลย
โอ้ยแรกคนละนัดเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทอง
ฮะ
ที่ XM เนี่ย
โอ้ยเรียบร้อยดีครับผม เฮ้ยอะไรอะปืนอะไรน่ะเฮ้ย เฮ้ยโอ้ ไอ้ปืนนี้ทอง
โอ้ยที่ปืนนี่แรง เชี่ยคน
ไอ้มันแรงนะเว้ยปืนเนี่ยเท่ากับ
แรงเท่า
M200 อ่ะ
Barrett ไฟ กูดู
200
คนรีวิวมาแล้วบอกว่าแรงเท่า Barrett ความแรงมันอ่ะ
ทำไมปรับห้องกี่นาทีวะเนี่ยทำไมมันหมดเร็วจังวะ
5 นาที60 ตัว
ไอ้ห่า
ก็แป๊บเดียวไม่นานหรอก
คลิปมันก็สั้นๆนะดิ
เอาละปรับใหม่ดิ
โอ้ยค้างโอ้ย โอ้เกือบยิงหน้าไอ้เกอร์
เกี่ยยิงเลือดกูเหลือ3เฮ้ยข้าง
ไหน
โอ้ยที่แม่งลุมกูสัตว์ มาได้ของทอง
โอ้โห โอ้โหมึงดูยศ3 ดาวแล้วก็1เพชร2เพชร3เพชร1เพชร2เพชรแล้วก็2เพชรอ่ะ เห็นป่ะอันดับที่2ฝั่งนู้นนะโคตรโหดอ่ะ3 ดาว เฮ้ยล่างเลยโอ้โหวัวแตก ลวง ลาก้อย
ไอ้กูเล่นตอนนี้กูปรับแล้วนะเว้ย เวลาหมดแล้วไอ้เหี้ย
เหรอ
หน้าด้านชิบหายหน้าด้าน
โอ้ ดาโกนอฟก็มี
โอ้เดาน้ำแดงหาย เอ้ยตัวเดียวมันก็อีกตัวเดียวมันก็ท่าเราแล้วนะเว้ย
เออว่ะ
เหลือแค่4 วิสับย้ายไปเสมอแค่นั้นแหละ
เออชนะ
นะ กลับแล้ว
ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับ